อันนี้ปลูกได้ สี่เดือนครับเนี่ย
อืม
ครับสี่เดือน ตัดเนี่ยมันออกรากแล้วก็ตัดมาปลูกเลยผมไม่ซ้ำครับสองเดือนก็
อืมเอาสองเดือนได้ ได้ได้เก็บลูกกิน
ติดดอกแล้วครับนี่สี่เดือนเก็บลูกกินได้เลย
อืม
ครับ
รายได้รายได้เรามีมาจากทางไหนบ้างครับนี้
ก็ ขายพวกผลไม้ครับพวกฝรั่งพวกมะละกอพวก กล้วยครับมะพร้าว เขาก็จะมาซื้อที่สวน
อันนี้ทำนาทำอะไรไหมครับหรือว่าทำสวนผสมผสานอย่างเดียว
ไม่ได้ทำครับทำแต่ไร่ทำแต่สวนนี่อย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้อยู่ได้เลยแน่นอน
อยู่ได้ครับ
เออ
รายได้ได้ทุกวัน
อืม
ช่วงฝรั่งออกก็ได้เยอะวันละสองพันวันละพันกว่าบาทได้ครับคือเขามาซื้อถังพันลิตรผมก็ขายเข้าไปถังละสามสิบบาท
ครับ อืม
วันหนึ่งก็ประมาณร้อยถังนะครับ
โอ้
ประมาณร้อยถังรถจะวิ่งมาต่อคิวกันยาวเลยเพราะเขตรสชาติดีครับอร่อยครับ
อร่อย หวานออก
กรอบเม็ดนึงจะกรอบเลยครับ
ผล
ขายโลห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวขายตามห้างโลร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
ที่สวนผมปลูกไว้ก็มีผักหวานป่า มีฝรั่งมีมะพร้าวน้ำหอมมีกล้วย มีฝรั่งกิมจูฝรั่งสีชมพูน้อยหน่าสะเดาจืด แล้วก็อะไรนะ ตะขบครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอโนนไทยในจังหวัดนครราชสีมานะครับมาอยู่ภายในสวนเกษตร ลุงนิดนะครับซึ่งสวนแห่งนี้ เป็นสวนเกษตรหนึ่งเดียว เนื่องจากรอบข้างนี้ส่วนใหญ่เป็น ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะครับก็ มาพบว่ามีสวนเกษตรผสมผสานอยู่ณจุดนี้ก็เลยอยากจะมาสอบถามว่าเขาทำเกษตร ในลักษณะนี้ซึ่งแตกต่างจาก คนส่วนใหญ่ที่ทำไร่อ้อยทำไร่มันตรงนี้ทำแล้วมันประสบความสำเร็จหรือไม่มันมีผลตอบรับเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองไปพูดคุยกับลุงนิดครับเจ้าของพื้นที่ นี้กันนะครับเราลองไปคุยดูว่า สวนเกษตรแห่งนี้มีอะไรกันบ้างแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เรามาเจอกำลัง
ครับ
ลุงนิดกำลัง ตอนมะละกอเนาะ
ครับ
มาดูวิธีการตอนมะละกอ
ตอนมะละกอครับ เอามีดเฉือนขึ้น แบบนี้
คือเฉือนขาดเลยบอกครับ
ไม่ครับเหลือไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เฉือนเข้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาพลาสติกครับรองเลย พลาสติกรอง รองอันนี้ครับไม่ให้เนื้อเยื่อมันถึงกัน
อ๋อ
ครับ
พลาสติกแข็ง
ครับเอาขวดโค้กขวดอะไรก็ได้ครับ
พลาสติกเป็น อ๋อตัดขวดโค้ก
ครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวที่เราใส่ถุงแล้ว นี่เอามาห่อเลย
ขาดออกจากกันไม่ต้องเชื่อมกัน
อืม
วัสดุนั่น
ครับ
เอ่อใส่น้ำยาเร่งรากไหม
ใส่ครับ ไม่ใส่ก็ได้แต่มันจะออกรากช้าหน่อย
อ๋อ
ครับ เราก็มัดเลยเดี๋ยวมันออกรากตรงที่เราเฉือนครับ
มันมัน
ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
แล้วจะตัดไปทำได้
ไปชำอีกทีหนึ่งแล้วเอาไปปลูกเลยก็ได้ ไม่ชำก็ได้ครับ
อ๋อ ใช้เวลาทำ ประมาณไม่กี่นาทีเนาะ
ครับ
ถ้าเราทำเร็วๆจริงๆนาทีกว่าๆก็เสร็จมั้งเนี่ย
ใช่ใช่
ข้อ
ขายกิ่งละเท่าไหร่
กิ่งละร้อยห้าสิบบาท
อืม
ครับ
บอกว่าร้อยห้าสิบ พอชอจะบอกเราว่าสองร้อยห้าสิบ
ข้อข้อดีมัน ของการเอามะละกอ ไอตอนไปปลูกนี่เป็นยังมันมีอะไรบ้างครับ
มันจะได้กินลูกเร็ว
อืม
ครับ แล้วมันก็จะไม่สูงมาก
พันไกล
อ่าอ่า
แล้วก็จะได้พันธุ์ดีแบบต้นนี้เรากินอร่อย เอายาเราอยากได้รสชาติต้นนี้ ครับแล้วก็ตอนกิ่งไปปลูกถ้าเราเพราะเมล็ดมันมีสิทธิ์กลายพันธุ์ได้
อืม
เพราะอันมีเราปลูกรวมกันหลายอย่างมะละกอฮอลแลนด์แขกนวลแขกดำอะไรพวกนี้ครับ
เอาเราอยากได้อะไรก็เอานั้น
ใช่
เอาแล้วแล้วกิ่งมะละกอนี่มันเกิดขึ้นมาเองหรือยังไงเอา
ครับมันแตกขึ้นมาเองของมันครับ บางต้นถ้าไม่แตกเราตัดยอดมัน
อืม อ๋อ
ให้มันแตกกิ่งครับ
เพราะปกติมะละกอมันจะเป็นต้นเดียวเดีเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราถ้าอยากให้กิ่งอยากให้ อยากให้มันแตกกิ่งอย่างนี้ไม่ใช่ตอน
แตกกิ่งแล้วก็ตัดยอด
ตัดยอดตัดปลายเลยบอก
ใช่ครับพอมันบุกขึ้นมาต้นมันยังไม่โตมากแล้วก็ตัด
ตัดยอดแล้วอันนี้อันนี้ต้นนี้ตัดไหมครับ
ไม่ตัดครับอันนี้มันเป็นกิ่งเองแล้วผมตอนตัดตัดไปหลายกิ่งเนี่ย
อ๋อแล้วมันโผล่ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆบอก
ครับ มันจะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับ
อ๋อ
กิ่งตอนนี้ทำไม่ทัน
อ๋ออ๋อขายดีขนาดนั้น
ครับ ขายดีครับ
ไปปลูกจริงๆแล้วใช้เวลา ประมาณ
ปลูกก็ประมาณสองเดือนครับสามเดือน ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยต้นตอนนั้นผมปลูกไว้สามเดือนเป็นลูก
สามเดือนเริ่ม
อันนี้ผมปลูกไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วครับนี่
อืม
มันลอยมันเป็นลูกเนี่ย มันก็ทนนะ
อ๋อนี่คือ
เออว่ะ
ครับ
คั่วลูกมันตั้งแต่โคนต้นเลย
ครับ
อ๋อแล้วมันดกนี่มัน
มันดกมา
มันดกเพราะอะไรเพื่อเพราะตอนไหมปกติมันไม่ดกขนาดนี้ไหม หรือว่าเกี่ยวกัน
<laughs> ผมฉีดปุ๋ยมันด้วยครับ ใช้ปุ๋ยเร่งดอก
อ๋อ อืม
แล้วก็หมักปุ๋ยเนี่ยน้ำหมักอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นมะละกอจากการตอนแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ปลูกได้ สี่เดือนครับเนี่ย
อืม
ครับสี่เดือน ตัดเนี่ยมันออกรากแล้วก็ตัดมาปลูกเลย ผมไม่ซ้ำครับ
อืมเอา ถ้าไปซื้อก็ร้อยห้าสิบ
ครับ
ประมาณสองเดือน
ครับสองเดือนก็
สองเดือนได้ได้ได้เก็บลูกกิน
ติดดอกแล้วครับนี่สี่เดือนเก็บลูกกินได้เลย
อืม
ครับ ปกติเราจะปลูกกันแปดถึงเก้าเดือนถึงจะได้กินลูกมัน
แล้ว อ๋อตามอายุของทั่วไป
ตามอายุของมันครับ ถ้าแบบน้ำไม่ท่วม หรือน้ำไม่ไม่ไม่แฉะมากเกินไปรากมันเน่า
อืม
ครับ ถ้ารากมันไม่เน่ามันก็อยู่ได้ทนครับ
แล้ววิธี อ๋ออยู่ได้หลายปีเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ไอ้ดกนี่มันเป็นเพราะตอนไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นเพราะการดูแลรักษาของคุณ
เป็นเพราะการดูแลด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับ
อ๋อ
เพราะผมจะฉีดปุ๋ยเรื่อยๆครับ
ฉีดปุ๋ยทางใบด้วย
ครับให้ปุ๋ยทางใบด้วยไอ้หมักเนี่ยทำปุ๋ยหน่อกล้วยครับจุลินทรีย์หน่อกล้วย
มักเองเนาะ
อ๋อทำเองปุ๋ยอ๋อ
หมักเอง ครับ
ลุงนิดมาทำสวนอันนี้ได้ยังไงตอนแรกเอาลองเล่าให้ฟัง
ใช่ ตอนแรกผมขายต้นไม้ครับ ขายต้นไม้ทีนี้มีปีเมื่อปีที่เขาขาดแคลนน้ำเนาะน้ำมันแรงเนาะผมก็มาซื้อที่ตรงนี้ เจาะน้ำบาดาลไปไปรดต้นไม้ที่สุที่ที่ร้านนะครับที่
อ๋อเจาะเพื่อต้องเอาน้ำเฉยๆเนี่ยไปรดต้นไม้เพราะว่า
ครับไปรดต้นไม้ที่ร้าน หาน้ำไม่มี
เอาทำไมตรงนั้นมันมันใช้น้ำมันใช้ไม่ได้หรือยังไง
น้ำประปามันไม่มีมัน
ครับ น้ำประปาแห้งหมดเลยครับ
แรง
อ๋อ
แห้งหมดเลย ทีก็ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ ชาวบ้านอดน้ำกันก็พากันมาซื้อน้ำทีนี้ ผมก็ไม่มีเวลาไปขายต้นไม้ ก็เลยเลิกขาย
อืม
ครับ พอหลังจากฝนตกแล้ว ก็เลยปลูกทำสวนเกษตรเลยครับ ได้สามปีนี้ครับ
อ๋ออ๋อเพิ่งทำได้สามปีแต่ว่า
ครับ
ดูสวนร่มรื่นทั่วสวนมีทั้งอะไรหลายอย่างมีอะไรบ้างครับในสวนแห่งนี้ลองลองพาดู
ครับกันนี้ก็มีมีปลูกปลูกเสริมก็มีผักหวานป่าเลยครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่ผักหวานป่า
เอาเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ ที่ผมเอาไอ้ไม้ปักแวะผักหวานทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
อ๋อผักหวาน
ครับผักหวานป่า
ปลูกเสริม
มีผักหวานป่า
มี
มีกระบุกป่าครับ
ตัวที่ทำรายได้ให้ทุกวันเนี่ยคือ
ฝรั่ง
อ๋อมีฝรั่งเริ่มเริ่มแรกเลยลงอะไรก่อนครับ
ครับ เริ่มแรกผมก็ปลูกดาวเรืองครับ
อ๋อ
ปลูกดาวเรืองก่อน <laughs> ปลูกทองอุไร <laughs> ปลูกกล้วยครับปลูกมะเขือ
อืม
ปลูกพริก ปลูกถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ครับ
เอาตอนนี้ลองไล่ให้ฟังที่มันมีอะไรบ้างในสวนแห่งนี้
ในสวนนี้ตอนนี้มีที่ผมปลูกไว้นะครับ มีมะละกอ มีกล้วยน้ำว้า มีตะขบ มีขนุน มีฝรั่ง มีเสาวรส มีมะพร้าวน้ำหอม มีมะม่วง
แทบจะพืชสวนทุกแทบทุกอย่างน่าจะมีเกือบหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็หาพวกบึกบึกตูมนิ่มมาปลูกครับมะตูมนิ่ม
มะตูมนิ่ม
ครับมะตูมนิ่มมันจะเหมือนกับมะตูมบ้านเราบ้านเรามันเปลือกแข็งใช่ไหมครับ
มันมันต่างจากมะตูมทั่วไป อ๋อ
แต่ที่สั่งมานี่มันจะเปลือกนิ่ม
เพียงนิ่มสามารถ
เอาไว้ทำยาเลยได้ครับ
อ๋อมันมันหั่นง่ายอ๋อ
ทำน้ำชงน้ำชาได้ครับ แล้วกินอร่อยรสหวาน
อืมครับเอาเห็นไม้ยืนต้นด้วยเราได้ปลูกอะไรด้วยไหม
ครับปลูกไว้พวกไม้แดงไม้ไม้แดงไม้พยุงไม้กะละมะพฤกษ์ชัยพฤกษ์ครับ เพราะว่ามีคนทำลายป่ากันหมดเนาะ
อืม
เราไปหาของป่า แต่ทำลายป่ากันหมดก็ไม่มีไม่มีป่าให้เราหาเนี่ยเราไปหาเห็ดใช่ไหมครับ
อ๋อ
หากระบุกหาสอยมดแดงหาผึ้งครับ มันมีป่าให้หาแล้วทีนี้
อันนี้เราเหมือนจำลองสวนเป็นสวนป่าผสมผสานเลย
ครับ ผมก็เลยปลูกป่าครับ ผสมผสานเก็บเห็ดป่าด้วยครับ
อ อ๋อตอนนี้เห็ดใกล้ออกหรือยังครับตอนนี้
นะครับปลูกยางนา ก็มันเริ่มจะมีแล้วครับ
อ๋อเริ่มจะมีแล้ว
ครับ เริ่มจะงอกแล้ว มันอายุยางนามันยังไม่ได้
อืม
ครับอย่างมากก็สามถึงห้าปีครับ
อ๋อนี่เราปลูกได้ประมาณสองสามปีปีกว่า
ปีกว่าๆครับ ครับยางนาเพิ่งปลูกได้ปีกว่าๆแต่ละวันก็ห่อฝรั่งมั่งตัดแต่งกิ่งฝรั่ง
อืม
เก็บฝรั่งไปขาย <laughs> อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ครับ อยู่กับฝรั่งหนุนปลาฝรั่งผมอยู่ตรงนั้น
รายได้รายได้เรามีมาจากทางไหนบ้างครับตอนนี้
ก็ ขายพวกผลไม้ครับ พวกฝรั่ง พวกมะละกอ พวกกล้วยครับ มะพร้าว เขาก็จะมาซื้อที่สวน
เอาน้ำบาดาลสูบขึ้นมาลงบ่อ
ครับให้มันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ
บ่อพัก อ๋อ อันนี้เป็นบ่อพักนะครับเราได้ลองไปดู
ครับ ก็มีปลูกกล้วยเมื่อก่อนผมก็ปลูกถั่วฝักยาวปลูกอะไรนี่มันเพิ่งหมดฤดูไป
เดี๋ยวนี้ ทำไร่ทำนาทำอะไรไหมครับหรือว่าทำสวนผสมผสานอย่างเดียว
ไม่ได้ทำครับทำแต่ไร่ทำแต่สวนนี่อย่างเดียวครับ
อ๋ออันนี้อยู่ได้เลยแน่นอน
อยู่ได้ครับ
เออ
รายได้ได้ทุกวัน
อืม
ช่วงฝรั่งออกก็ได้เยอะวันละสองพันวันละพันกว่าบาทได้ครับ
ครับ อ๋อ
แม่ค้าก็จะมารับในสวนเลยครับ
อ๋อ เออ
ก็มีกล้วยมี ผักก็มีผักพวกตะเกียบ
พักแปลกๆดิ
ครับแล้วมันมีในเออในนาด้วยในนาเพชรปากช่อง
อ๋อ
ครับในนาลูกใหญ่ๆครับ
น้อยนาน้อยนาน้อยนงบ่
ครับ
เอาน้ำคือสี
นี่ครับบ่อน้ำ
อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์บ่ครับ
ใช่ครับพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อเสร็จลงทุนแรกๆเลยจริงๆกี่บาทครับ
ลงทุนเจาะบ่อแรกเลยที่ใช้น้ำได้เลยก็ ห้าหมื่น บ่อละห้าหมื่นนะครับ
อ๋อแต่ตอนนั้นคือเจาะน้ำไปลด
ค่าเจาะน้ำด้วยค่าแผงค่าอะไรทุกอย่างครับเขามาทำให้พอเราเปิดใช้อย่างเดียวห้าหมื่นครับ
อืม แต่เริ่มเริ่มเริ่มต้นตอนแรกคือคือเจาะน้ำไปใช้เฉย
ก็ เจาะน้ำไปใช้ครับในรถเขาจะวิ่งมาเอาน้ำทางนี้
ๆอ๋อขายน้ำ
ครับขายน้ำครับ
เดี๋ยวนี้ยังขายอยู่ไหมครับ
ถ้ามีคนมาซื้อก็ขาย
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับวงจรคือน้ำ
ครับ
ทำไมเขาต้องมาซื้อแถวนี้มันน้ำมันเป็นยังไง
ที่น้ำมันจืดครับเพราะแหล่งน้ำจืดในเขตอำเภอโนนไทยมีเฉพาะที่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
มันเอาไปใช้ได้
ครับ
อ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่ที่อื่นส่วนใหญ่ถ้าจะถ้าไม่นั่นจริงๆจะเจอน้ำเค็ม
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเจาะไม่ได้เจอน้ำเค็มครับ ตัวนี้น้ำจืด คือเขามาซื้อถังพันลิตรผมก็ขายเข้าไปถังละสามสิบบาท
อืม
วันหนึ่งก็ประมาณร้อยถังนะครับ
โอ้
ประมาณร้อยถังรถจะวิ่งมาต่อคิวกันยาวเลยเพราะเขตนี้มันไม่มีที่ไหน
อ๋อ
จากเจาะบาดาลไปรดต้นไม้แต่ของก่อน
เออ
ทีนี้เขาเห็นเขาเห็นมีน้ำที่อื่นเขาไม่มีไม่มีแหล่งน้ำจืดเขาก็เลยมาถามซื้อครับครับก็เลยขาย
ตามซื้อ
ขายน้ำไปพอเลิกขายน้ำไปก็เลยทำสวนนี่ครับ
อืม
เอามาพักเป็นน้ำธรรมชาติ แล้วก็ปั๊มจากบ่อเป็นรดต้นไม้
อ๋อเราไปลดตรงเลยตรงเลยมันไม่ดี
ครับ มันเป็นกรดเป็นด่างนะครับ
เออเอามาพักก่อนมันมัน เราพักนี่กี่วันอะไรยังไงได้หรือว่าสูบสูบต่อได้เลย
ก็สูบไปได้เลยครับตอนนี้คือใช้ได้เลย
อ๋อครับ
ครับ
แต่มันต้องใจรักเนาะ
ครับ
ลุงเนาะพอใจรักชอบ
ถ้าคนไม่ชอบก็ทำไม่ได้
อืมอันนี้เอามาประดับสวยงามขายด้วยไหมหรือยังไง
ขายด้วยครับในชวนชมครับ
อ๋อแต่ก่อนขายต้นไม้
อันนี้ต้นละหกพัน
อืมเอามา
เมื่อก่อนขายพวกหลายๆอย่างครับ
อืม อ๋อขายเองบอกหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อขายเอง ผมนึกว่าเป็นเป็นลูกจ้าง
ขายเองครับ
จากขายเองจนมาทำสวนผสมผสานจนว่าต้องเลิกขายเลยบอก
ครับ แล้วชอบปลูกต้นไม้ด้วยครับ อันนี้ตะขบ
โอ้เนี่ยมะพร้าวตะขบ ตะขบยักษ์
ครับ
เรา ตะขบยักษ์นี่มัน มันเราไปซื้อมาหรือว่ามันเป็นมันผลไม้ป่าหรือเป็นอะไร
อ๋อไปซื้อมาครับ ไปซื้อพันธุ์มันมาจากเมื่อก่อนขายต้นไม้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ไปรับมาขายที่มันเหลือก็เลยเอามาปลูก <laughs> ที่สวนครับ
อ๋อ อ๋อขายมันขายกิโลละเท่าไหร่ยังไง
กิโลละห้าสิบบาทครับ
อ๋อแต่ว่ายังไม่ช่วงนี้ยังไม่ได้
ครับ
ถึงฤดูกาลมัน
ครับ
เอานี่ต้นอะไรครับนี่น้อยนาอ๋อน้อยนาปากช่อง
อันนี้น้อยนาครับ น้อยนาปากช่อง แต่ตอนนี้มันวายหมดแล้วก็มีลูกห่างๆครับนี่ก็มีอยู่นี่
โอ้มีทุกอย่างจริง อันนี้มันปลายปลาย
ครับมัน
ปลายช่วงมัน
ครับมันมันมันวายหมดแล้ว
มันบายหมดแล้ว
ครับ
แล้วมีการแบ่งโซนแบ่งอะไรแบ่งโซนปลูกยังไงหรือว่าไปเรื่อยๆ
ครับอยากปลูกตรงไหนก็ปลูกครับ <laughs> คือเราเราอะเออเอาตรงนั้นเอาอะไรมาปลูกดีกันเนี่ยก็เอาเอานี่มาปลูกก็ปลูกครับ <laughs> ที่ใจเราอยากจะทำอะครับ
อืม
ครับ ผมปลูกปนกันเลย อันนี้ก็ต้นตะครบครับ
อ๋อนี่
อันนี้นี่นาข้าง
แล้วเดินใครเดินเดินน้ำเดินอะไรนี่เดินใครเดินให้
ทำทำเองครับ
ทำเองหมดทุกอย่างเลย
ทำเองหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อนี่สวนฝรั่ง
ครับ
สวนฝรั่งกี่ปีมันถึงได้
ฝรั่งผมก็ปลูกหกเดือนก็ไอ้หกเดือนก็เป็นลูกแล้วครับเก็บขายได้แล้ว
ได้ผล อ๋อโอ้มันก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับก็ตอนกิ่งเองตอนกิ่งก็ปลูกเอง
เริ่มต้นก่อนที่จะออกมาทำเต็มตัวนี่คือตัดสินใจออกมาเลยหรือว่ามาทำสวนไปก่อนครับ
ก็ ออกมาเลยครับก็มาขายน้ำก็อย่างที่ว่าเลยแล้วก็ทำสวน
อ๋อขายน้ำทำสวน
ครับก็ปลูกไอ้นู่นไอ้นี่ลองเปลี่ยนดูขายต้นไม้เอาลองมาเปลี่ยนทำสวนแล้วพอใจชอบสวนนะครับ
อืม
ชอบเก็บเห็ดป่าเก็บอะไรเนี่ยต้นยางนาเพราะปลูกประมาณห้าร้อยต้นเนี่ยครับ
อ๋ออีกสักหน้าเทศกาลหน้าน่าจะได้เก็บเห็ดแน่แน่แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็มีพวก มะม่วงมั่งอะไรมั่งครับ ผสมผสานกันอันนี้ก็มะม่วงไอ้มันหนองแซง
อืม
อันนี้บ้าฟ้าลั่น
โอ้จำจำได้ทุกต้นเลยเนาะ
ครับอันนี้หนองแซง
แต่จริงๆแล้วพื้นที่นี้ดินมันก็ไม่ค่อยดินถือว่าดินไม่ค่อยดีว่าดีเท่าไหร่ไม่ใช่ครับใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับมันมันก็เรามาฟื้นฟูใหม่อะครับ
อ๋อ
อันนี้มะม่วงเขียวสามรส เขาวายแล้วเราจะ เราจะแก่พอดี ช่วงนั้นขายได้ราคา มะม่วงที่เราปลูกมะม่วงในฤดูกาลของใครก็มีขายไม่ได้
อืม
ครับ อันนี้ อันนี้เขาวายหมดแล้วเขาหิวอะ โลละสามสิบบาทได้ ครับดกด้วย
อ๋อ เราเราทำให้มันออกนอกฤดูกาล
ครับมันมันเป็นมะม่วงที่มันหนักกว่ามะม่วงอื่นนะครับพันธุ์นี้
อืม
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง มันเปรี้ยวหวานมันเขียวสามรสเปรี้ยวหวานมัน อันนี้ฝรั่งกิมจู
แล้ว อ๋อฝรั่งมีกี่
ครับ
ไปเก็บสีชมพูกิน
มีกี่สายพันธุ์ครับ
เอา
คาต้นเนาะ
เดี๋ยวมาเก็บคาต้นนี่ครับนี่มาทางนี้
เห็นคาต้น
มาตรงนี้เลย
อันนี้กระท่อมใช่ไหม
ครับต้นกระท่อม
อ๋อต้นกระท่อมก็ปลูกไว้อ๋อนี่ต้นนี้ อันนี้
นะครับ
เราดูยังไงมันถึงจะรู้ว่ากำหนดมัน
ก็ดูครับแกะดูเราเห็นลูกขาวๆครับอันนี้ กินได้เลย ไม่พอกันเลย
อืม
ครับขายดีครับ
กินเท่าไรก็ไม่พอ
ไม่พอกัน
อันนี้ถ้าลงโพสต์นี่เดี๋ยวมาแหละ
เดี๋ยวหมอแดนลงไปก็พรึบเลยครับ
ดูแลรักษาเองปลอดภัยเรื่องสารอยู่แล้ว
ครับกินได้เลยครับ
อ๋อ
เอาชิม
คุณหมอไม่ชิมอีก
ปาดโทษ
เถอะเถอะ <laughs> คุณหมอชิม
ผิวเนียนใช่
นั่นเด็ พอเริ่มมีประสบการณ์แล้ว ตอนเด็กๆก็ไม่รู้ ว่าทำยังไงครับ
เราต้องห่อทุกอันเนาะ
ครับต้องห่อครับไม่ห่อแมงวันทองเจาะครับ
อืม
รสชาติดีครับอร่อยครับ
อร่อย <laughs> หวานออก
กรอบเม็ดมันจะกรอบเลยครับ
ผล หวานเปรี้ยวนิดๆเนาะอร่อยเนาะ
อ๋อ
อืมอืม
มันกรอบ
ขายโลห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวขายตามห้างโลร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
ครับ
ภาษา
เอาไหมล่ะรับไปขายไหมล่ะ
ฝรั่งอะไรนะครับนี่
ฝรั่งชมพูพันทิพย์ครับ
ชมพูพันทิพย์
รับไปขายไหมล่ะอาจารย์
ครับ
เราซื้อซื้อมาเพาะเองหรือว่าซื้อพันธุ์เข้ามาตอนแรก
ซื้อพันธุ์ก็มาครับห้าต้นแล้วผมก็มาขยายพันธุ์
อืม
ครับตอนกิ่งขยายหกต้นอ่ะ
แล้ว อ๋อขายต้นไม้อยู่แล้วก็เลยมีความรู้เรื่องการขยายพันธุ์เรื่องอะไรอยู่แล้วหรือว่ามาเรียนเพิ่มเติมครับ
ครับ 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 ก็
ศึกษาเพิ่มเติม
ศึกษาเพิ่มเติมครับ ก็หาข้อมูลก็ตอนกิ่งไม้ยังไง <laughs> ก็เปิดโทรศัพท์ดูครับ
อืมเดี๋ยวนี้ทำเป็นเกือบทุกอย่างแล้วมั้ง
ครับพอได้ครับ
อิ่ม
ก่อนอยู่พัทยา
อืม ทำงานอะไรครับอยู่พัทยา
ซ่อมแอร์ครับ เป็นช่างแอร์ ก็พอดีลูกเรียนจบก็หมดภาระแล้วก็เลยกลับบ้าน
อืม
กลับบ้านจะไปหาแล้วทำอะไรดีนะก็ หาข้อมูล <laughs> ครับ ดูไอ้โครงการในหลวงน่ะ เศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ครับ ก็ปลูกผักหวานป่าเป็นพันต้นเลยนะที่อีกอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เขาชิมพวกฝรั่งแดงเนี่ยเขาก็ถามว่าลุงมีต้นกิ่งพันธุ์ไหมมีต้นพันธุ์ไหม
อืม
เราก็ตอนไว้ เพิ่งหมดไปนี่ครับ
อ๋อ
ก็ขายต้นละร้อยห้าสิบบาท ตอนที่ผมเอามาทีแรกสองร้อยห้าสิบบาทเอามาหกต้น
อืม
ไปซื้อที่สวนเข้ามา
จะมาขยายพันธุ์เอง
ครับ
ฝากถึงคนที่คิดจะทำสวนผสมผสานหรือว่าทำเกี่ยวกับเกษตรนี่ควรจะมีแนวคิดยังไงถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
มันมันต้องใจรักด้วยครับ
อืม
ใจรักด้วยแล้วมีเวลาด้วย อันดับแรกก็คือใจรักนะครับ
อืม
ครับใจรักแต่ถ้าแต่ถ้าเราทำประสบความสำเร็จแล้วอยู่ได้เลยครับ
อืม
ครับอยู่ได้เลยไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร
ในนี้เรามีอะไรบ้างนะครับลองทวนอีกครั้ง
ที่สวนผมปลูกไว้ก็มีผักหวานป่า มีฝรั่งมีมะพร้าวน้ำหอมมีกล้วย มีฝรั่งกิมจูฝรั่งสีชมพูน้อยหน่าสะเดาจืด แล้วก็อะไรอะ ตะขบครับ
อืม
มีผักสวนครัวเลยไหมครับ ผักสวนครัวก็มีพวก ถั่วพวกแตงครับปลูกเสริม
อ๋อ
พริกครับมะเขือครับ
รายได้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้อยู่ได้ครับก็ บางตอนที่ฝรั่งมันออกก็เยอะก็วันละ สองพัน กว่าบาทได้ครับ ก็ส่งเขาโลละยี่สิบบาทกิมจูครับวันละร้อยโลมั่งร้อยกว่าโลมั่งครับแม่ค้าจะมารับทุกวันครับ
อืม เอา
ตอนนี้มันเพิ่งวายไปครับ
แล้วสินค้าอย่างอื่นๆแล้วครับมันมัน
ก็มีมะละกอด้วยครับมะละกอ ก็ขายได้ เรื่อยๆครับช่วงที่ช่วงปีที่แล้วเนาะฝนมันชุบเนาะมะละกอไม่มีเนาะขาดตลาด กิโลสามสิบบาทครับมะละกอ แต่ผมขายแค่โลสิบห้าบาท
อ๋อรับรองว่าถ้าเรามีผลผลิตพวกนี้นี่คือการตลาดมีแน่นอนใช่ไหม
มีแน่นอนครับ ก็หมอเด่นถ่ายลงเฟซ พวกก็รู้จักกันเยอะครับ
อืม
พวกแม่ค้าส้มตำก็จะวิ่งมาเอาที่สวน
อืม
ก็ได้สดๆด้วย ครับพวกลูกละกอแล้วก็ตอนกิ่งแล้วก็ขายแล้วก็ตอนกิ่งพวกฝรั่งครับพวกตะขบครับทุกอย่างครับที่เราปลูกไว้แล้วตอนกิ่งขายด้วย ครับ
ถ้าคนสนใจจะมาศึกษาดูงานนี่เขามาขอดูงานได้ไหมครับที่นี่
ได้ครับได้ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็เบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกสองหก ห้าเก้าหกห้า
ครับแล้วสวนตั้งอยู่ที่ไหน
ครับที่บ้านใหม่หมู่สิบสองครับพิมพ์เข้าไปมีตอนนี้ปักหมุดใน จี พี เอส แล้วครับ
บ้านใหม่
พิมพ์เข้าไปว่า สวนเกษตรลุงนิดครับบ้านใหม่หมู่สิบสองครับ
ตำบล
ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ฝนตกปีหน้าคิดว่าเห็ดจะงอกเยอะแล้วได้เก็บเห็ดขายครับ
เรายินดีให้คำปรึกษาคนที่สนใจจะทำสวนสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงแน่นอนใช่ไหม
ครับ ครับ ครับมาดูได้ครับ
ครับหลังจากเราได้พูดคุยกับลุงนิดได้รู้ถึงความตั้งใจอย่างน้อยๆนะครับก็ต้องมีใจรัก ในการทำเกษตรผสมผสานนะครับต้องรักในการทำเกษตรจริงๆและ ปัจจัยสำคัญก็คือต้องมีน้ำนะครับที่เหลือขอให้มีใจรักแล้วก็ตั้งใจทำ มันทำไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมันประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับสำหรับลุงนิด แกอยู่ได้ มีรายได้วัน ทุกเข้ามาทุกวันนะครับบางวันได้พันถึงสองพันบาท แล้วก็รายจ่ายแทบไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ก็คือสวนลุงนิดนะครับณที่ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาที่มีโอกาสมาเจอแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากกันในวันนี้ครับ